สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำส้วมนะคะ มีตัวหนังสือด้วยค่ะ อันนี้มันจะมีแบบ มันจะเป็นแบบหวานๆนะคะ จะเป็นแบบไหนเนี่ย มันก็จะมีหนูว่าเราจะได้นี้ค่ะ เราชอบ เราชอบแม่มากเลยนะคะ เรามาเริ่มแกะกันเลยนะคะ แกะเสร็จแล้วนะคะแต่ทีนี้เรามาเปิด ยังไงนะคะ มันจะมีแบบ ที่มันไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะคะ นี่อะไรก็ไม่รู้ ลองดูก่อนนะคะ ใส่นี้ลงไปก่อนนะ เอาในห้องน้ำนะเราจะต่อเป็นลูกเชือกก่อนนะคะ นี่ค่ะตัวทำผู้ชมเลยนะคะ นี่จะต่อไปจะทำสติกเกอร์เลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไป ใส่นี้นะคะ เอิมอันนี้ <laughs> ต้องใส่อันเดียวเหรอคะ สองค่ะ จะตัดเลยนะคะ อืมหอม เสร็จแล้วค่ะ ใส่น้ำสองถ้วยนะคะ จะมา เทตรงนี้นะคะ ปิดนะคะ เทนี้ค่ะ วันนี้เราจะเขย่านะคะ มันก็จะเป็นแล้วอะ คนกันนะ เปรี้ยวนิดนึง คน ดูช่องโชว์เลยนะจ๊ะ จะได้อร่อยแค่ไหน คนจะได้เอามานะคะ นี่ค่ะสบู่เป็นฟองสบู่ <coughs> เฮ้ยเป็นหวัด You want eat?
Eat a poo?
You want eat a poo?
Hmm. No, thank you.
Daddy, this one is our our roll and this one too. And I,
Mm.
mm.
Is yummy poo?
Hmm?
Yummy poo?
Yes. <laughs>
Wow.
เนี่ยค่ะก็จะได้แล้วนะคะ Sour.
Beer?
Sour.
Oh. Let's taste the poo. Oh, that's lovely poo.
Daddy, you try
Okay. In the Hongnam, in Keymen.
<laughs>
Oh, that's yummy Keymen. Alroy Keymen.
Sour a little bit.
Mm, like lemon. Vitamin C.
นี่ไงเป็นไงคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะทุกผู้ชม เกือบหก มันทำไมมันไม่เป็นฟูฟูเรียบเรียบเลย เป็นเป็นอะไร ลองเอากล่องมาดูสิออกมาดูสิ มันก็จะเป็นฟูฟูเรียบร้อยอยู่นี่แต่ทำไมมันไม่เหมือนอ่ะ ไม่เหมือนอ่ะ ไม่เหมือนเลย <laughs> กดอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เรามาเริ่มขี้เม้นกันเลยค่ะ บ๊ายบาย